สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องการ Vlog Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนตั้งปกคลิปแล้วก็สอนทำปกคลิปนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำยังไงบ้าง ก่อนที่เราเนี่ยนะคะก็จะทำจะตั้งปกคลิปเนี่ยเราต้องหาแอปที่มันแต่งรูปได้นะคะ อย่างเช่นเราเข้าในแอป InShot นะคะ ใครมีแอป InShot ก็เข้าไปแต่งรูปได้เลยนะคะส่วนเราเอารูปที่พร้อมนะคะ แล้วก็เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ เป็นรูปทรง YouTube เลย แล้วก็ได้แล้วก็พิมพ์ได้ตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าสอนใส่ปกคลิปสอนอะไรก็ได้นะคะ เอ่อพิมพ์ว่าพิมพ์เกี่ยวกับคลิปที่เราจะลงนะคะ อันนี้เราเป็นสอนทำคลิปง่ายๆสไตล์เรานะคะ อันนี้เราก็กดบันทึกเลยนะคะ พอกดบันทึกแล้วนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ มีโฆษณาขอขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาแล้วนะคะ ก็กดทิ้งเลยนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่แอป YouTube Studio นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดกดคลิปที่เราจะตั้งปกนะคะ อย่างอย่างเช่นเราทำเราตั้งปกเป็นคลิปจีบนะคะ เป็นเพลงนะคะ ก็อย่าลืมไปดูได้นะคะ ก็โอเคค่ะ อย่างแรกเราก็กดไปที่วิดีโอก่อนแล้วหาวิดีโอที่เราต้องการที่จะตั้งปกนะคะ <coughs> แล้วก็กดตรงรูปดินสอนะคะทุกคน กดตรงรูปดินสอค่ะ แล้วก็พอกดเข้าไปอีกแล้วนะคะ ก็จะมีรูปดินสออีกอันนึงนะคะ ก็กดเข้าไปเลย ขอโทษนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกดเข้าไปที่ภาพขนาดกำหนดเองนะคะ แล้วก็เอาภาพที่เราแต่งมาตั้งปกกดบันทึก แล้วก็รอมันโหลดนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วนะคะ แบบคลิปแบบสั้นมากแล้วก็ง่ายมากนะคะทำได้เองที่โทรศัพท์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้อย่างอื่น ไม่ต้องใช้คอมก็ได้นะคะ เดี๋ยว ก็ถ้าเกิดว่าใครจะให้สอนอะไรอีกก็เม้นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเม้นให้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ